มาแล้วครับ ลูกนี้ไม่น่ารอดครับ ลมแรงด้วยครับพี่น้อง ดีนะไม่มาเมื่อวาน พี่น้องมานอนที่ไร่พอดี ระวังระวังด้วยครับเด้อ เดินทางปลอดภัย สิ่งที่มีความสุขอีกอย่างหนึ่งครับ นี่แหละครับ ขี่รถแล้วก็ดูบรรยากาศ ลมเย็นๆ แล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆ เออ เข้าท่าเว้ย ตกลงมา สงสัยจะไม่ตก ออกไปทางบ้านคำเปียแล้ว อีกไม่นานครับ ถนนเส้นนี้จะมีแสงสว่างให้พวกเราได้เชยชม อ่ะ อู้ ก้อนนี่ไหม เป็นตาออนซอนแท้ อ่ะ โอเค